สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็นั่นแหละนะครับสำหรับในงวดของในวันจันทร์นะครับ สรุปก็เข้าอยู่เนาะแต่เสียดายไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน เก้าหนึ่งเนาะอ่ะก็มีเด่นสี่อยู่เนาะในชุดสรุปอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรกันก่อนเลยนะฮะสูตรสองตัวนะครับทั้งสามสูตรนี้สูตรสอง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็สอง ศูนย์นะฮะก็ถือว่างวดที่แล้วนี่มันชนกันในที่ในศูนย์กับหนึ่งนะครับชนศูนย์กับหนึ่งนี่สามสูตรเลยนะในหลักหน่วยก็มีทั้งศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับอ่ะมาตามกันต่อนะครับสำหรับในสามสูตรนี้แล้วกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยงวดที่ได้ออกไปที่ในสี่ศูนย์เก้าหนึ่งก็มีสูตรที่เข้าอยู่เนาะในที่ในสี่สิบนะครับตรงๆเลยในสูตรสองหนึ่งนะนะสลับเข้าสลับหลุดนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะมาดูในสองสูตรนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสูตรแรกนะฮะก็จะเป็นในสูตรสองหนึ่งสูตรสองหนึ่งนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับมาหาในที่ในหลักสิบหลักสิบก็จะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็ในหลักสิบคูณสองหลักหน่วยก็จะคูณสองเนาะหก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ เก้า สองเป็นสิบแปด หนึ่ง สองได้สองจับบวกกันนะฮะแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือสี่นะครับก็จะเพิ่มแต้มสี่เพิ่มไปเป็นห้าได้แล้วในหลักสิบนะฮะส่วนในที่ในหลักหน่วยก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับก็นำห้าตัวนี้นะฮะไปเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มแล้วก็ลดแต้มมาสองแต้มเป็นสามแล้วก็สี่ก็ได้แล้วนะฮะแค่นี้เลยนะครับได้แล้วในสูตรสอง หนึ่งนะครับในหลักสิบก็จะเป็นในที่ในสี่กับห้าอ่าเหมือนเดิมเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะนะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสาม สี่ ห้า หก ห้านั่นแหละนะครับก็หลักสิบเหมือนเดิมเลยนะครับสูตรนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้แล้วก็จะเป็นในสี่สิบในงวดที่แล้วนี่นะหลักหน่วยก็ยังมาเหมือนเดิมนะสามตัวเลยหลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่สองนะครับก็จะเป็นในสูตรสอง สองนี่ก็ถึงจะไม่เข้าในงวดที่แล้วนะครับหลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะซึ่งมันก็ไปชนกันนั่นแหละนะครับกับในสูตรเมื่อกี้นี่นี่ชนกันในศูนย์กับหนึ่ง นี่ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็ศูนย์ หนึ่งนะครับชนกันเนาะอืมมันก็เลยมาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งมาดูในสูตรสอง สองนะครับสูตรสอง สอง ก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับมาคำนวณนะก็มาหาในที่ในหลักสิบหาในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยที่จะคูณด้วยเลขคงที่สาม นะครับเนาะห้า แปดเป็นสี่สิบ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่นะครับหนึ่ง สามก็ได้สามนะครับสี่บวกกันกับสามเป็นสิบสองนะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสามนะครับเนาะอ่ะเพิ่มแต้มเหมือนกันนะกับในสูตรเมื่อกี้ในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วยเราจะนำในหลักแสนคูณด้วยสาม หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปด สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับสี่คูณเจ็ด สี่คูณเจ็ดนะฮะก็จะสี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับแล้วก็หนึ่ง แปดได้แปด ห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสาม สามบวกกับแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับก็จะลดแต้มเนาะอ่าก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ เก้าแล้วก็ แปดนะครับ อ่ะก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรสอง สองนะงวดที่แล้วไม่เข้าวันนี้หวังว่าจะเข้าแล้วกันหลักสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในสองกับสาม เนาะในหลักหน่วยเป็นหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วนั่นแหละก็ยังมาในเด่นหนึ่งเด่นศูนย์อยู่เนาะอืมนะฮะหลักสิบก็มานะครับ สองสูตรชนกันไหมนะครับสองสูตรก็ ไม่ชนกันนะครับไม่ชนกันแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีสักสูตรที่เข้า นะครับหลักหน่วยก็ไม่ชนเนาะ จับสองตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่ ใน สูตรสอง หนึ่งกันก่อนก็จะเป็นในที่ในสี่ สาม สี่ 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 ห้าแล้วก็สี่ หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้าแล้วก็ห้า หกนะครับสูตรแรกสูตรสอง สองนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง แปด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เก้าแล้วก็สาม แปดอ่ะนี่แหละ งวดนี้ต้องมีสักสูตรที่เข้านะครับจะเป็นสูตรนี้ที่จะมาอีกไหมอ่ะก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าถ้ามันได้เข้านี่มันเข้าต่อเนื่องติดติดกันนะครับนี่เหมือนในงวดนี้เข้าติดติด เนี่ย เนี่ยในช่วงเนี้ยเข้าสี่งวดติดติดเลย นะฮะ สูตรสอง หนึ่ง หรือจะเป็นสูตรนี้ที่กลับเข้ามานะเพราะว่าหลุดไปสองงวดแล้วสูตรสอง สองนะครับหรือจะเป็นในสูตรนี้ที่จะมานะครับก็จะเป็นในสูตรหกชุดนะฮะสูตรหกชุดสูตรนี้ งวดที่แล้วนะครับก็ถือว่า สูตรนี้หลักหน่วยก็เข้าดีอยู่นะถ้าตัวเจาะไม่เข้านี่นี่ก็มา หนึ่งกับศูนย์นะนั่นแหละนะครับ ผลที่ออกนะในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ สี่ศูนย์เก้า หนึ่ง เก้า มาอีกแล้วนะมาดูขั้นตอนสูตรนี้นะครับหกชุดเท่านั้นนะไม่มากไม่มายกำลังพอได้ลุ้นเลยนะฮะหกชุดในสูตรนี้นะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับ ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ในห้า ก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับในแต่ละสูตรก็เสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเนาะบางท่านกดเลื่อนไปเลื่อนมามันก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับเนาะก็ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนั่นแหละนะจะได้เข้าใจนะครับส่วนในหลักสิบก็เอาหลักแสนคูณห้ากับเจ็ดหลักหมื่นคูณสามกับห้าหลักพันคูณเก้านะครับหลักร้อยคูณเจ็ดแล้วก็หลักสิบคูณด้วยห้านะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับหกคูณสามเป็นสิบแปด หก ห้าเป็นสามสิบสี่ สี่ เก้านี่เป็นสามสิบหกนะฮะศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะห้าบวกกันอ่าแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่นะฮะสี่บวกกับห้าเป็นเก้า ลดแต้มไปนะครับก็จะเป็นแปดนะครับก็จะได้ในที่ในเก้ากับแปดนะครับสลับในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักหมื่นนะครับคูณห้ากับเก้าหลักหน่วยคูณหกนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด หนึ่ง หกได้หก ห้าบวกกันกับหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง นะฮะก็จะเพิ่มแต้มนะครับเป็นสอง สาม สี่ อ่ะในสูตรนี้นะครับหลักสิบก็จะได้ในที่ในแปดกับเก้าหลักหน่วยเป็นสอง สาม สี่นะครับก็จะสองตัวนะครับก็จะได้ในที่ในแปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็เก้า สี่นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ถ้าไม่เข้าก็นั่นแหละนะหลักหน่วยมาเลขเด่นบ่อยอยู่งวดที่แล้วก็มาหนึ่งมาอ่ามาศูนย์มาหนึ่ง ศูนย์มาหนึ่ง ครั้งก่อนก็มาในที่ใน สามกับสี่ สามกับสี่ มาห้า เนี่ยมาสองกับสาม เนาะหลักหน่วยเข้าบ่อยนะสามตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็ล่าสุดนี่สอง สาม สี่นะครับก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนะครับทั้งสามสูตรนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะชุดสรุปก็เดี๋ยวได้ดูกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ